คุณรู้ไหมคะว่าหลาย ๆ คนนะคะ ถูกดับฝัน การที่คุณโดนดับฝันนะคะ มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ครูมีคำตอบมาให้ค่ะ คนที่ถูกดับฝันนะคะ เป็นเพราะว่าเขาถูกคนรอบข้างไม่เห็นด้วย เวลาที่คุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเนี่ย แล้วคนหลาย ๆ คนนะคะเขาจะไม่เห็นด้วยกับคุณหรอก เพราะเขาก็คิดว่าเฮ้ยคุณทำได้หรอ หรือว่าเฮ้ยคุณจะมีพลังพอ หรือว่าคุณจะทำได้จริงๆหรอ มันไกลเกินเอื้อมนะเว้ย หรือว่าเฮ้ยมันไกลเกินไปเงินล้านมันเป็นไม่มีทางฉันเศรษฐกิจแบบนี้รับรองไม่มีใครขายดีขายได้หรอก เศรษฐกิจก็แย่ หรือไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่ดี ไม่มีใครขายของได้หรอก แล้วพอคุณเจอคนดับฝันแบบนี้คุณทำยังไงคะ คนที่จะประสบความสำเร็จหลายคนนะคะ ไปไม่ถึงฝันก่อนที่จะเริ่มด้วยซ้ำเพราะปล่อยให้คนอื่น โดยเฉพาะคนในครอบครัวพูดจาเหนี่ยวรั้ง ให้ล้มเลิกในสิ่งที่ต้องการ ยกเว้นว่าคุณกำลังแชร์เป้าหมายกับใครที่ดีที่สุดคือการเก็บเป้าหมายนั้นไว้กับตัวเองค่ะ ดร.โรเบิร์ต แอนโทนีนะคะ เป็นคนพูดคำนี้ไว้นะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะจดจำเลยนะคะ ว่าเป้าหมายเราไม่ควรที่จะบอกใครนอกจากตัวคุณเองค่ะ อย่างน้อยนะคะ คนหน้ากระจกคุณนั่นแหละค่ะเป็นคนบอก คนอื่นจะพูดดับฝันยังไงนะคะ มันไม่มีค่าเท่ากับคุณบอกตัวเองนะคะ ว่าคุณไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ ดังนั้นนะคะ ครูขอบอกไว้เลยนะคะ ว่าความลับนี้นะคะ เป้าหมายของเรามันคือความลับ ความลับที่เราไม่ควรที่จะไปบอกใครค่ะ แล้ววันหนึ่งนะคะ ความสำเร็จของเรานั่นแหละคือคำตอบที่คุณจะให้กับเขาค่ะ แล้วครูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คุณอย่าลืมนะคะว่าการที่คุณทำอะไรด้วยใจนะคะ แล้วลงมือทำแบบที่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้นะคะ นั่นนะทำให้คุณได้เดินก้าวออกจาก safe zone ของตัวคุณแล้ว และมันจะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะใกล้แล้วก็เฉียดเป้าหมายของคุณเข้าไปใกล้ทุกที เข้าไปใกล้อีกทุกทีทุกทีไปเลยนะคะ ยิ่งคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ คุณต้องไม่พูดกับใครทั้งนั้นนะคะแล้วจะทำให้คุณได้แต่พลังบวกๆถ้าเกิดคุณได้พลังบวก คุณก็จะมีแรงที่จะทำถ้าสมมุติว่าเป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่แม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเพื่อนของคุณพูดจาถาโถมใส่คุณ มันก็จะทำให้คุณหมดแรงหมดพลังใจทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เขาถึงบอกว่าเป้าหมายอะค่ะ มันคือความลับ ถ้าคุณไม่บอกใครนะคะ วันหนึ่งผลที่มันได้นะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จมันนั่นจะเป็นคำตอบที่ทำให้เขานะคะ เห็นว่าคุณตั้งใจทำมากแค่ไหน แล้วครูนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ก้าวข้ามผ่านตรงจุดนี้ไปได้ แล้ววันหนึ่งนะคะ คุณจะมองได้ว่าโอ้โห ฉันเก่งจังเลย แล้ววันนั้นคุณก็จะมองเห็นความสำเร็จของคุณค่ะ แล้วคลิปหน้ามาเจอกับครูอีกนะคะ ครูจะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกค่ะ